สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นขับดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda Accord สองจุดสี่ L Navigator เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นขายถูกสุดๆเลยนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในนะคะดูสิคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะคันนี้ปรับไฟฟ้าด้วยนะ ลายไม้รอบคันสภาพสวยมากๆเลย ฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ Honda Accord สองจุดสี่ L Navigator top สุดเกียร์ออโต้ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเองค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ ลายไม้นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ จอ Navigator นะคะ กล้องส่องถอย มีบลูทูธอีกต่างหากด้วยนะคะ top สุดของรุ่นเลยนะ สภาพดีเครื่องยนต์เงียบสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วย อุ้ยด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ ยืดขาได้เลยนะคะคันนี้ สภาพดีค่ะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ราคาเบาๆนะคะ ขายถูกสุดๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี เทค สองจุดสี่ เครื่องแรงขับดีสุดๆเลยนะคะ ทะเบียนสวยต่างหาก สี่สี่สี่หนึ่ง ค่ะ เติมน้ำมัน อี สิบ ก็ได้ด้วยนะ ดูสิคะ กว้างมากๆเลยนะ สภาพดีค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ ใครมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ full option ขับดีต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี เทค นะคะ สภาพดีมากๆค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้ขับดีสุดๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Accord สองจุดสี่ L Navigator top สุดปี สองพันแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์ไม่ได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ